สวัสดีครับ พี่กบร้าน Pranee นะครับ พี่กบแนะนำงานวิจัยของลูกศิษย์อาจารย์จีรศักดิ์ที่เอามาเสนอพี่กบ ตัวนี้นะครับ Aquarium Herb Aquarium Herb สกัดจากมะขามป้อมไพลยีสต์แล้วก็ อุ้ยจำไม่ได้หลายชนิดที่อาจารย์เล่ามานะครับ ปลอดภัยต่อสัตว์น้ำใช้ได้ทั้งแม้กระทั่งอโลวาน่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้จะช่วยรักษาพวกเห็บ หนอนสมอ ปลิงใสและรวมทั้งโรคจุดขาว ถ้าโรคจุดขาวเนี่ย บางทีก็ใช้มาลาไคต์ซึ่งมาลาไคต์เนี่ยเป็นสารอันตรายนะครับ ตัวนี้ปลอดภัย แล้วราคาก็ไม่ได้แพงนะครับ สไตล์พี่กบอยู่แล้วขายไม่แพง แล้วก็ใช้ไม่เยอะนะครับ เปิดมานี่กลิ่นสมุนไพรโชยเลยครับ หอมหอมนะครับ ขอบคุณครับ